ไปยังไงดีกับเจ้าทองคำ กลับมาวิเคราะห์ราคาทองคำกันเช่นเคย วันจันทร์ที่ 3 นะครับ เดือนพฤศจิกายนกันแล้วนะครับ โอ้โห ตอนเช้าลิ้นพันกันเลยทีเดียว โอเค วันนี้นะครับก็ชวนมาดูในส่วนของการวิเคราะห์กราฟแต่ละ time frame เช่นเคยนะครับ แล้วก็แนวรับแนวต้านในส่วนของจุดเข้าออกแล้วก็ข่าวประจำวันนะครับ เริ่มในส่วนของ time frame 1 วันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ว่า time frame 1 วันนะครับ ตัวกราฟบอกอะไรเราได้บ้างนะครับ เริ่มในส่วนของ time frame one day ภาพใหญ่นะครับก็ยังเป็นขาขึ้นนะครับ ยังไม่เสียทรงแต่ว่ากำลังพักฐานต่อเนื่องนะครับ หลังจากทำยอดสูงสุดนะครับก่อนหน้านะครับแล้วก็มีการแกว่งนะครับจากในส่วนของที่มีการ ออกข่าวมาเรื่องของตัวอัตราดอกเบี้ยที่อาจจะไม่ได้ลดในส่วนของเดือนธันวาคมที่จะเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งราคานะครับสร้างฐานแถวแถว 3,950 ถึง 4,020 นะครับโมเมนตัมนะครับก็อ่อนตัวลงนะครับ เริ่มทรงตัวนะครับ ในมุมของ MACD นะครับก็จะเห็นได้ว่า time frame 1 วันเนี่ยเริ่มแดงหดตัวนะครับ สัญญาณเริ่มอ่อนแรงนะครับโมเมนตัมลบช้าลงเรื่อยๆนะครับในมุมของ EMA นะครับ time frame 1 วันจะเห็นอยู่ว่าอยู่แถวแถวใต้นะครับ EMA 9 นะครับแล้วก็ใกล้ EMA 26 นะครับ อยู่แถวแถว EMA 50 ที่กำลังจะชี้ขึ้นนะครับเป็นพักในขาขึ้นนะครับ สำหรับ RSI นะครับจะเห็นได้ว่า จะอยู่ในโซนกลางนะครับต่ำกว่า 50 เล็กน้อยนะครับก็ในส่วนของ Time Frame 1 วันน่าจะบอกข้อมูลได้ประมาณนี้นะครับมาต่อในส่วนของ Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับสำหรับ Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับจะเห็นได้ว่านะครับมีการไหลลงสู่ช่วง ไหลเป็นช่วงๆนะครับแล้วก็แกว่งข้างเป็น sideway นะครับซึ่งค่อนข้างจะ sideway ชัดเจนนะครับกรอบอยู่ที่ประมาณ 3,930 ถึง 4,040 นะครับโมเมนตัมทรงๆนะครับแล้วก็ในส่วนของ MACD นะครับ histogram มีสีเขียวอ่อนๆนะครับโมเมนตัม สั้นนะครับเริ่มบวกบางส่วนนะครับ EMA นะครับสำหรับ Time Frame 4 ชั่วโมงจะเห็นได้ว่ามีการแกว่งรอบๆนะครับ EMA 9 EMA 26 นะครับ ต่ำกว่า EMA 50 อยู่เล็กน้อยนะครับก็กลางทาง sideway นะครับในกรอบ ในส่วนของ Time Frame 4 ชั่วโมงบอกได้ประมาณนี้ครับมาดูในส่วนของ Time Frame 1 ชั่วโมงกันต่อนะครับที่เป็น Time Frame ใกล้กว่าก็จะเห็นได้ว่านะครับตัว Time Frame 1 ชั่วโมงเนี่ยเป็น sideway ที่ชัดเจนเลยนะครับแล้วก็ระยะกรอบนะครับค่อนข้างจะแคบนะครับอยู่ที่ประมาณ 3,960 ถึง 4,020 นะครับ มีสัญญาณนะครับเด้งสั้นถ้าทะลุนะครับกรอบบนในส่วนของ histogram นะครับมีการตัดนะครับ ในส่วนของเขียวบางๆโอกาสที่จะ rebound สั้น ในมุมของ EMA จะเห็นได้ว่า time frame 1 ชั่วโมง ราคาอยู่แถวประมาณ EMA 9 26 มากนะครับแล้วก็ เล่นตามกรอบสั้นนะครับสำคัญกว่า ส่วนตัว RSI นะครับ time frame 4 ชั่วโมงเมื่อกี้ลืมพูดถึงนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของใกล้ๆ 50 1 ชั่วโมงเนี่ยจะอยู่ในมากกว่า 50 นะครับ ภาพรวมเป็นไร้แรงสุดโต่งนะครับ ซึ่งมีโอกาสนะครับที่จะวิ่งหนีในส่วนของ sideway ขึ้นไปได้นะครับ ข้อมูลโดยสรุปโอกาสที่จะเป็นแกว่งสร้างฐานทางเลือกใหญ่นะครับ ถ้าเกิดมีโอกาสทะลุ 4,040 ถึง 4,060 มีโอกาสลุ้น ย่อกลับขึ้นนะครับ ย่อยกลับขึ้น ในส่วนของถ้าเกิดหลุดลงไปด้านล่างนะครับ ที่ประมาณ 3,930 ถึง 3,910 เนี่ย โอกาสที่จะเสี่ยงย่อลงไปลึกกว่านั้นด้วยนะครับ โอเค มาดูในส่วนของแนวรับแนวต้านประจำวันกันต่อนะครับ สำหรับแนวรับแนวต้านประจำวันวันนี้นะครับ ก็ทำข้อมูลมาให้เช่นเคยนะครับ ตัว Pivot นะครับจะอยู่แถวประมาณ 3,996 ถึง 4,500 นะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับ ราคาวิ่งเฉียดเฉียดอยู่แถวแถวตัว Pivot ซะด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ในโซนที่ต้องดูนะครับว่ากราฟจะเลือกทิศทางไหน หรือว่าจะ sideway อย่างนี้ไปอีกสักพัก แนวต้านด้านบนจะอยู่ที่ประมาณ 4,040 ถึง 4,060 แนวต้านที่ 2 อยู่ที่ประมาณ 4,105 ถึง 4,130 แนวต้านที่ 3 อยู่ที่ประมาณ 4,180 ถึง 4,220 กันเลยนะครับ โอเค ในส่วนของแนวรับกันบ้างนะครับ แนวรับที่ 1 อยู่ที่ประมาณ 3,960 ถึง 3,945 แนวรับที่ 2 อยู่ที่ประมาณ 3,915 ถึง 3,900 และแนวรับลึกสุดก็จะอยู่แถวๆประมาณ 3,860 ถึง 3,820 ก็ต้องดูนะครับว่าจะมีการสร้างฐานแล้วไปต่อได้แค่ไหนนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าราคาประมาณ 3,960 ถึง 4,060 นะครับใช้เป็นโซนนะครับ แล้วก็เป็นเบสฐานนะครับ โอเคมาถึงในส่วนข้อมูลจุดเข้าออกประจำวันนะครับ ก็เน้นย้ำกันทุกรอบนะครับ ว่าจุดเข้าออกที่ผมให้นะครับ ใช้เพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีการชี้ชวนเพื่อการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผู้ลงทุนหรือเทรดเดอร์นะครับ ก็ใช้วิจารณญาณนะครับ ในการเอาไปปรับใช้งานนะครับ ผมไม่ได้มาชี้ชวนให้เข้าตามใด ๆ นะครับ วันนี้ผมมีอยู่ 4 แผนนะครับ เป็นแผนฝั่งขา buy 2 แผนและแผนฝั่งขา sell 2 แผน แผนฝั่งขา buy เริ่มในชุดแรกชุด A นะครับ เด้งในกรอบจุดเข้าจะอยู่แถวประมาณ 3,960 ถึง 3,945 SL นะครับ ต่ำกว่า 3,935 TP ที่ 1 อยู่ที่ประมาณ 3,996 ถึง 4,005 TP ที่ 2 อยู่แถวประมาณ 4,040 ถึง 4,060 กันเลย จบในส่วนของฝั่งชุด A แล้วก็มาส่วนของฝั่งชุด B ซึ่งเป็นฝั่งขา sell นะครับ ก็เป็นเด้งในกรอบนะครับ จุดเข้านะครับจะอยู่แถวประมาณ 4,040 ถึง 4,060 SL ยืนเหนือ 4,070 ถึง 4,080 และ TP ที่ 1 อยู่ที่ประมาณ 3,996 ถึง 4,005 แล้วก็ในส่วนของ TP ที่2นะครับอยู่ที่ประมาณ 4,040 ถึง 4,060 ก็ในส่วนของชุด B ฝั่ง sell น่าจะประมาณนี้มาต่อในส่วนของฝั่งชุด buy ต่อที่เป็นฝั่งเบรกขึ้น ชุด 4 นะครับเบรกขึ้น จุดเข้ายืนเหนือนะครับ 4,060 แล้วก็ SL นะครับอยู่ที่ประมาณ 3,996 ถึง 4,005 และในส่วนของ TP ที่ 1 อยู่ที่ประมาณ 4,105 ถึง 4,130 TP ที่ 2 อยู่ที่ประมาณ 4,180 ถึง 4,220 จบในแผนฝั่งขา buy ทั้งหมดของวันนี้นะครับ กลับมาในส่วนของแผนฝั่งขา sell ที่เป็นแผนชุดสุดท้ายก็คือแผน D นะครับเบรกลง ก็จุดเข้าจะอยู่แถวประมาณนะครับใต้ 3,945 SL อยู่ที่ประมาณ 3,996 ถึง 4,005 TP ที่ 1 อยู่ที่ประมาณ 3,915 ถึง 3,900 และ TP ที่ 2 อยู่ที่แถวประมาณ 3,860 ถึง 3,820 กันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับดูแท่งเทียนยืนยันกันให้ดีๆนะครับสำหรับการเอาไปปรับใช้แล้วก็ ลดความเสี่ยงนะครับในส่วนของการที่จะเข้าช่วงที่เป็นข่าว แล้วก็ดูในส่วนของแบ่งหน้าไม้นะครับ แล้วก็ดูในส่วนของการกำหนด SL ให้ชัดเจนด้วยนะครับ มาในถึงในส่วนของข่าวประจำวันที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็ทำข้อมูลมาให้เช่นเคยนะครับ ว่าตัวข่าวประจำวันนะครับที่มีนะครับมีผลกระทบต่อตัวราคาทองคำแบบไหนได้บ้างนะครับ คราวนี้ในส่วนของราคาทองคำนะครับ จะเห็นได้ว่านะปัจจุบันนะครับ ก็ในส่วนของปัจจัยที่เป็นข่าวนะครับ ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับจับตาโซนนะครับ ในส่วนของ เฟดหลังจากที่ประกาศอัตราดอกเบี้ยล่าสุดมานะครับ เมื่อปลายเดือนที่แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าถ้อยแถลงบรรดาต่างๆ ในส่วนของประธานเฟดนะครับ ในระยะเขตนะครับ ที่จะมีเอ็นเอียงคุมโทนนะครับ เพื่อให้ทำดอลลาร์แข็งขึ้นนะครับ แล้วก็กดดันราคาทองบางช่วงครับ แล้วก็ในส่วนของปฏิทินวันนี้นะครับ วันจันทร์ที่ 3 ก็มีอีเวนต์เศรษฐกิจจำนวนมากนะครับ ตามตารางปฏิทินเส้นให้โฟกัสในส่วนของ ISM นะครับ Manufacturing ของตัวสหรัฐอเมริกา ก็จริงๆประกาศนะครับจะอยู่แถวประมาณ 3 ทุ่มตามเวลาไทยนะครับ แต่ว่าต้องติดตามอีกทีเพราะว่าเราอยู่ในช่วงของการ shutdown ในส่วนของอเมริกาอยู่ เพราะฉะนั้นนะครับเวลาก็อาจจะมีการ tentative หรือคลาดเคลื่อนจากเวลาที่เกิดขึ้นนะครับในตารางแล้วก็อาจจะมีการเลื่อนหรือไม่ประกาศออกมาก็ได้นะครับ ภาวะภาพรวมของสถาบันการเงินต่างๆ หรือสื่อต่างๆนะครับ ก็ระบุว่าทองคำอาจจะมีการเผชิญนะครับแรงกดดันจากเฟดนะครับส่วนสัญญาณนะครับลดอัตราดอกเบี้ยและก็ดอลลาร์แข็งอย่างต่อเนื่องในระยะสั้นๆ ในมุมของภาครัฐศาสตร์และสงคราม จะเห็นได้ว่ามีความตึงเครียดในส่วนของอิสราเอลและกาซานะครับ ก็ยังมีตัวแปรนะครับในส่วนของ safe haven แล้วก็มีการอัปเดตนะครับในส่วนของการหยุดยิง แล้วก็แลกเปลี่ยนตัวประกัน เหตุปะทะประปรายยังเกิดขึ้นนะครับ ส่งผลกระทบให้มีความเสี่ยงของด้านพรีเมียมในส่วนของ safe haven อย่างเช่นทองคำ ไทม์ไลน์ไทยนะครับ ถ้าเกิดจะเห็นได้ว่าช่วงข่าวก็ประมาณ2ทุ่มครึ่งถึง5ทุ่มก็จะเป็นเวลาที่ประกาศข่าวอย่างที่บอกนะครับ ทีนี้ก็ต้องติดตามกันดีๆนะครับว่า Economic Calendar เนี่ยมีการ ประกาศอย่างที่ตามตารางหรือเปล่านะครับทีนี้ผู้เล่นหลักอย่างเช่นกองทุนหรือ ETF ที่เป็นทองคำนะครับก็ธนาคารกลางหรือฟิวเจอร์หรือ COMEX ต่างๆหรือว่ากองทุน CTA เนี่ยมักจะมีการสถานะทิศทางยืนดอลลาร์ยิวฝั่งข่าวนะครับเพราะฉะนั้นต้องสัปดาห์ที่มีการคุมโทนแบบนี้นะครับก็ต้องจับตาข่าวกันดีๆนะครับว่าสื่อออกมาพาดหัวแบบไหนกันบ้างเพราะฉะนั้นนี่ต้นสัปดาห์อยู่นะครับวันจันทร์ก็อาจจะต้องรอติดตามนะครับว่าข่าวออกมาแบบไหนนะครับ ตอนนี้นะครับกรอบที่คือเพื่อนของเราก็คืออยู่ที่ประมาณนะครับอยู่ที่ประมาณ Pivot นะครับ 3,996 ถึง 4,500 เป็นหลักนะครับก็เล่นตามกรอบรอเบรกให้ชัดเจนนะครับแล้วก็ช่วงข่าวก็ลดสัญญาณกันด้วยนะครับอย่าลืม TP และ SL ที่สำคัญเสมอนะครับตลาดครับให้ ในดูข้อมูลนะครับที่ชัดเจนนะครับเพื่อความเคลียร์ของตัวพอร์ตของตัวท่านนะครับในตลาดที่แกว่งเร็วนะครับความได้เปรียบมักมาจากการที่เรามีวินัยนะครับไม่ได้เป็นการที่เราเดาถูกทางบ่อยๆนะครับ การจำกัดความผิดนะครับให้สั้นนะครับเราก็มี SL นะครับที่ ไม่มีการเลื่อนตามนะครับก็จะทำให้พอร์ตของคุณอยู่กับตัวคุณได้เสมอนะครับแล้วก็พอร์ตรอดปลอดภัยนะครับ หวังว่าวันนี้นะครับข้อมูลจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับบรรดาเหล่าเทรดเดอร์นะครับหวังว่าจะเอาไปปรับใช้กันนะครับผมหวังว่าอย่างยิ่งนะครับข้อมูลที่ผมแม้ว่าผมจะทำมาทุกๆวันแม้ว่าบางวันอาจจะไม่ได้มีคนดูมากมายอะไรนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครบางคนที่เข้ามาฟังนะครับก็ถ้าเกิดชอบช่องนี้นะครับก็กดไลค์นะครับถ้าเกิดใช่ก็กดแชร์นะครับถ้าเกิดคิดว่าช่องเป็นประโยชน์ก็กดติดตามไว้นะครับถ้าเกิดอยากจะให้กำลังใจนะครับพิมพ์คอมเมนต์อะไรกันมาก็ได้นะครับพิมพ์ ว่าทิศทางทองนะครับที่คุณวิเคราะห์เป็นยังไงมาเล่าสู่กันฟังกันก็ได้นะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับทำตัวงานตัวนี้นะครับคลิปออกมานะครับในทุกๆวันต่อไปนะครับหวังว่าทุกท่านนะครับจะพอร์ตฟ้าสำหรับสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็ เป็นเดือนใหม่กันแล้วด้วยนะครับสำหรับทองคำวันนี้วันที่3ก็ยังไงก็ลุยให้เต็มที่ครับแล้วก็หวังว่าจะได้ผลกำไรกลับบ้านนะครับแล้วก็เอาไปใช้จ่ายตามความเหมาะสมแล้วก็ เทรดอย่างมีวินัยครับหวังว่าทุกท่านจะปลอดภัยสำหรับ เดือนนี้ครับแล้วก็สัปดาห์นี้ด้วยครับวันนี้ด้วยครับโอเควันนี้ก็พูดเยอะแล้วครับประมาณนี้แล้วกันครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ